อ่าธรรมะสวัสดีนะคะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนในระดับชั้นป .สาม นะลูก อ่าเจอกันอีกแล้วนะคะ <coughs> วันนี้วิชาสังคมนะคะ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม แต่จะพูดในสาระที่สี่นะลูกประวัติศาสตร์นะคะ อ่าวันนี้ประวัติศาสตร์นะคะ คุณครูก็ทยอยสอนคลิปไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าวันที่หนึ่งธันวานะลูกนะ เดี๋ยวหนึ่งธันวาเราก็ มาเจอกันนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ต้อง สอนออนไลน์ไปก่อนนะคะ ในสาระที่สี่การสถาปนาอาณาจักรไทยต่อจากที่เราดูคลิปที่แล้วนะลูกคลิปที่แล้วนักเรียนก็ดูไปว่าการสถาปนาอาณาจักรไทยเป็นยังไงเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์นักเรียนก็ดูคลิปไปแล้วเข้าใจง่ายใช่ไหมลูกเออคุณครูก็ได้ดูไปกับนักเรียนนะคะ ทีนี้วันนี้คุณครูก็มาต่อ ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ คือการสถาปนาอาณาจักรไทยไปเลยนะลูกนะ อ่าบุคคลสำคัญของชาติไทยนะคะ อ่าบุคคลสำคัญมีใครบ้าง <coughs> ผู้สถาปนาอาณาจักรไทย สมัยอะไรคะสมัยสุโขทัย อ่าพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะอ่าทีนี้ ดูพระราชประวัติของท่านนะคะพ่อขุนศรีอินทราทิตพระพระราชประวัติของท่านเป็นอย่างไรอ่าดูนะช้าๆพระนามเดิมของพระองค์คือพ่อขุนราเอ่อพ่อขุนบางกลางหาวนะคะอ่านักเรียนดูนะ เดี๋ยวสอบครั้งที่สามเนี่ยเราก็สอบประวัติศาสตร์อันนี้นักเรียนก็จำนะคะให้เข้าใจด้วย ก็พระนามเดิมของพ่อขุนศรีอินทราทิตก็คือ เอ่อ พ่อขุนบางกลางหาวนะคะอ่าต่อไปเลย พระมเหสีของท่านก็คือพระมเหสีคือใครก็คือเมียนักเรียนพระมเหสีนะ คือพระนางเสือง นะคะ อ่าต่อไป ทรงครองราชสมบัติตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะคะ ถึงปีใดไม่ทราบแน่ชัดอันนี้แต่ว่าเขาบอกการครองราชย์นะคะครั้งแรก การครองราชสมบัติตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะคะ ถึงปีปีใดนะไม่ทราบชัดเจนอันนี้เราให้รู้อยู่ในช่วงที่ ตอนที่ทรงครองราชย์นะคะอ่าต่อไปเลยค่ะลูก ทรงเป็นเจ้าเมืองอยู่ได้ นะคะเป็นเมืองบางยางนะคะตามหลักศิลาจารึกหลักที่สองนะคะอันนี้ด้านประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นหลักศิลาจารึกหลักที่สองนะคะ แต่ทีนี้ เป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงนะคะ แห่งราชวงศ์พระร่วงอ่าทีนี้พ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะมีพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงอ่าจำนะจำเป็นสาระเลย มีพระราชโอรส และพระราชธิดารวมแล้วห้าพระองค์นะคะพระราชโอรสพระเอ่อองค์ที่สองและที่สามคือ พ่อขุนบานเมือง แล้วก็พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ นี่ที่กล่าวถึงให้นักเรียนพอสังเขปก่อนนะคะ อ่าทีนี้พระราชประวัติ อ่าพระราชกรณียกิจเมื่อกี้รู้เกี่ยวกับพระราชประวัติไปแล้ว ทีนี้พระราชกรณียกิจว่าท่าน อ่ามีส่วนอะไรบ้างที่จะได้ปฏิบัติหน้าที่ มีความเด็ดเดี่ยวในการทำสงคราม สามารถ จูงใจให้ประชาชนหันมา ต่อต้านขอมนะคะ ต่อต้านขอมนะ โดยได้ร่วมกับ พ่อขุนผาเมือง เจ้าเมือง เจ้าเมืองราชต่อสู้กับ ขอมสบายโขงลำพง นะคะ ที่เข้ามา ยึดเมืองสุโขทัยไปจนได้รับชัยชนะนะคะ อ่านักเรียนดูไปนะ ดูไปด้วย การสถาปนากรุงสุโขทัยเป็นราชธานี แล้วก็ขยายอาณาจักรเขตต่างๆนะลูกนะ อ่ะทีนี้ การสถาปนา ผู้สถาปนาอาณาจักรไทย อ่าสมัยอยุธยานะคะ ก็คือ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง อ่าวงเล็บก็คือพระเจ้าอู่ทองนะคะ อ่าดูใบหน้าของท่าน โอ้ดู ใช่ไหมรูปร่างใหญ่โตนะคะ บึกบึนนะคะ คนสมัยก่อนนะเนี่ย เห็นไหมเหมือนครูแจ่มเหมือนครูแจ่มคนสมัยก่อนนะเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยใช่ไหม เออนักเรียนดู พระราชประวัตินะคะ อ่าพระราชประวัติสันนิษฐานว่าเป็นเชื้อสายมาจากทางเหนือ ตอนบนนะคะของแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ และอีกหนึ่งความคิดเห็นก็คือ อภิเษกกับพระราชธิดา ของสุวรรณภูมิ เมื่อเกิดโรคระบาด เกิดภัยพิบัติจึงมีการอพยพไปยังบริเวณ หนองสโหนนะคะหนองสโหนก็คือเรียกว่าบึงพระรามนะลูกนะ ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยา นะกรุงเทพทวารวดีก็คือศรีอยุธยานะคะสีแดงๆเข้มให้นักเรียนได้จำง่ายๆนะคะ อันนี้คือพระราชประวัตินะคะ อ่ะทีนี้ พระราชกรณียกิจนะคะของสมเด็จพระรามารามาธิบดีที่หนึ่งนะคะ อ่ะพระราชกรณียของท่านเป็นไงบ้างมีการทำสงครามชนะขอมแล้วก็ได้นครธมเป็นเมืองขึ้นนะคะอันนี้คือด้านสงครามนะลูกแต่เป็นด้านๆไว้นักเรียนดู ต่อไปด้านการค้า การค้าก็คือการทำการค้ากับจีนนะคะจีนแล้วก็อินเดีย มีจีนมีอินเดียมีชวามาลายูนะคะทำให้กรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางทางการค้านะคะอันนี้ด้านการค้านะลูกเมื่อกี้ด้านการสงครามนะคะเป็นด้านๆอันนั้นจะจำง่าย ต่อไปด้านอะไรอีกคะด้านการปกครอง การปกครองก็แบบจตุสดมจตุสดมมีอะไรบ้างคะลูกเวียงวังคลังนาแต่ละอย่างนะคะเมืองลูกหลวงหัวเมือง หัวเมืองชั้นในหัวเมืองชั้นนอกแล้วก็เมืองประเทศราช การที่เราเรียกว่าเมืองประเทศราชก็เป็นเมืองขึ้นใช่ไหมคะด้านปกครองพอพอเข้าใจนะนักเรียนนะคะอ่าทีนี้ ด้านศาสนาอันนี้ก็สำคัญนะคะด้านศาสนาก็คือสร้างวัดพุทธไทยสวรรค์เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก นะลูกนะ แล้วก็สร้างวัดวัดป่าแก้วเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ แล้วก็วัดพระรามสร้างวัดพระรามเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง นะคะให้นักเรียนดูด้านพศพอสังเขปนะคะเกี่ยวกับด้านศาสนานะลูกอ่าต่อไป อันนี้ที่คุณครูจำพูดนี่ก็ยังไม่จบนะคะแต่ทีนี้ ด้านประวัติศาสตร์นะคะครั้งถัดไปก็ครูจะพูดเกี่ยวกับประวัติของพระเจ้าตากสินอ่าพระเจ้าตากสินกับรัชกาลที่หนึ่ง อ่าพระเจ้าตากสินก็คือ นักเรียนเห็นที่อนุสาวรีย์ของท่านก็อยู่ที่ไหนคะวงเวียนใหญ่อย่างพระเจ้าตากสินเนี่ย คุณพูดให้นิดหนึ่งแต่ครั้งต่อไปก็จะเรียนคลิปวันจันทร์อีกครั้งหนึ่งนะลูกนะก่อนที่เราจะเปิดวันที่หนึ่ง แล้วก็รัชกาลที่หนึ่งก็คือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกใช่ไหมคะ เพราะว่าอย่างพระเจ้าตากสินเนี่ยการที่เรามีบ้านเมืองอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเนี่ยที่เราอยู่ทุกวันเนี่ยโรงเรียนอะไรเงี้ยท่านได้กอบกู้เอกราชของท่านและเดี๋ยวครูจะมาสอนในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้นักเรียนก็ไปดูนะคะคลิปที่คุณครูให้ดูนักเรียนดูย้อนนะลูกวันนี้ครูมาสรุปย่อๆดูคลิปที่ครูของ ของอาจารย์โอที่ให้ดูนะเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไทยนะคะนักเรียนดูวกไปวนมาก็ก็มีคลิปไปดูนักเรียนก็จำง่ายนะคะแล้วก็ที่คุณครูพูดเนี่ย คลิปอันนี้จะออกในวันที่พฤหัสนะคะพฤหัสวันที่ยี่สิบสี่นะคะ พฤศจิกายนนี่แหละลูกเพราะว่ามีออกวันพฤหัสแล้วก็ของครูจะออกพฤหัสแล้วก็วันจันทร์อีกคลิปหนึ่งนะคะด้วยการสอนออนไลน์ แล้วก็การตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมที่จะนักเรียนเปิดนะนักเรียนก็ดูใส่ชุดนักเรียนดูดูอะไรที่นักเรียนคิดว่าเตรียมก่อนเปิดเทอมนักเรียนดูให้ดีนะคะแล้วครูก็สอนออนไลน์ไปเรื่อยๆไม่ให้เสียเวลานะคะเพราะว่าสอบครั้งที่สามเนี่ยเนื้อหามันก็ต้องสอบในของด้านประวัติศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ไม่มีการบ้านคำว่ามีการบ้านนักเรียนไม่ได้ไม่หยิบไม่จับเลยนักเรียนไปอ่านในหนังสือนะลูกในหนังสือเกี่ยวกับ สาระที่สี่ของประวัติศาสตร์นะคะการสถาปนาพระมหากษัตริย์ไทยนักเรียนไปดูแล้วก็ดูคลิปวนไปวนมานะคะนั่นแหละคือสาระที่เราต้องมาสอบนะคะอันนี้ขอฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะเพราะวิชาสังคมก็อีกส่วนหนึ่งวิชาประวัติศาสตร์ก็สาระหนึ่งนะคะเพราะว่าต้องสอบครั้งที่สามนะคะ สำหรับวันนี้ครูแจ่มศรีก็เนื้อหาเกี่ยวกับด้านประวัติศาสตร์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ